การตั้งค่าเปลี่ยนภาษาคีย์บอร์ดใน Android เปิดสวิตช์แล้วกด Connect ไปที่เมนู Bluetooth ค้นหาคีย์บอร์ด Bluetooth และกดเชื่อมต่อ กดตัวเลขบนแป้นคีย์บอร์ดแล้วกด Enter ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม ภาษาและการป้อน แป้นพิมพ์ เมาส์ และทัชแพด เลือกคีย์บอร์ดบลูทูธ ตั้งค่ารูปแบบแป้นพิมพ์ ให้เลือกภาษาที่เราจะใช้ ในที่นี้เราจะเลือกทั้งไทยและอังกฤษ ระบบจะแจ้งว่าสามารถกด Ctrl และ Space Bar เพื่อสลับภาษาได้แล้ว